หญิงตั้งครรภ์ควรที่จะใช้หลักสามลอนั่นก็คือเลี่ยงลดและดูแลตัวเองในช่วงที่เชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า กำลังระบาดอยู่ในขณะนี้ค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้หญิงตั้งครรภ์ของเรานะคะติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นี้นะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะให้แม่ๆเนี่ยเลี่ยงการสัมผัสหรืออยู่ใกล้ชิดกับผู้ที่มีอาการนะไม่ว่าจะเป็นอาการไข้ไอจามน้ำมูกนะหรือว่าคนที่เดินทางมาจากประเทศกลุ่มเสี่ยงนะคะแบบนี้ก็คือให้เลี่ยงเนาะสองรักษาระยะห่างจากผู้อื่น หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะสามเลี่ยงการใช้มือของเรานะคะสัมผัสที่ตาจมูกแล้วก็ปาก สี่ กินอาหารที่ปรุงสุกสะอาดนะแล้วก็ห้าเลี่ยงการใช้ภาชนะรับประทานอาหารร่วมกันนะคะแล้วก็เลี่ยงการใช้ของส่วนตัวร่วมกันด้วยเนาะข้อหกนะคะล้างมือบ่อยๆนะคะถ้าอยู่บ้านมีสบู่แล้วก็มีน้ำสะอาดนะคะก็ใช้สบู่เลยฟอกนานๆนิดนึงนะคะใช้ระยะเวลาในการฟอกนาน ยี่สิบถึงสามสิบ วินาทีนะแล้วก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาดนะคะหรือถ้าใครต้องเดินทางนะแล้วไม่มีสบู่แล้วก็น้ำเปล่านะคะก็สามารถใช้เป็นแอลกอฮอล์เจลนะคะที่มีเปอร์เซ็นต์แอลกอฮอล์เข้มข้นอยู่ที่ เจ็ดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะหากแม่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงที่อาจได้รับผลกระทบเสี่ยงต่อการติดเชื้อนะคะหากแม่ๆเนี่ยมีอาการคือไข้ไอเจ็บคอเหนื่อยหายใจหอบเหนื่อยอะไรอย่างนี้นะคะให้ไปพบแพทย์ทันทีเลยนะ